สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Millionaire on Air นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายวงการค่ะ ดิฉันดรสุธีราศรีเบญจโชตินะคะ วันนี้ค่ะดิฉันนะคะจะพาไปพบกับนักธุรกิจหญิงที่เรียกว่าอายุน้อยค่ะ แต่ความสำเร็จไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ สิ่งสำคัญค่ะ เธอไม่เคยเชื่ออะไรง่าย ๆนะคะ ต้องสำเร็จอย่างแท้จริงเท่านั้นนะคะ ถึงจะให้เธอลงมือทำได้ และอะไรที่มาทลายกำแพงนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญก็อยู่กับดิฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณขวัญประชาเทพยศนะคะ นักธุรกิจระดับ Diamond นะคะ จากบริษัท แอมวิช ยูนิเทค จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญค่ะต้องเรียกว่านักธุรกิจอายุน้อย
ค่ะ
อายุน้อยเกือบร้อยล้านแล้วนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณขวัญคะขอถามนิดนึงก่อนหน้านี้ทำทำงานอะไรบ้าง
ขวัญจบ
ค่ะ
ปริญญาโทนะคะ ด้านการตลาดก็ทำการตลาดให้ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งนะคะที่กรุงเทพแล้วก็มีจุดพลิกผันนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ต้องกลับไปดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
รู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จ เราก็เลยค้นพบเลยว่าการทำงานประจำมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ เอาเป็นว่าแบบไม่ตอบโจทย์เรื่องเวลาเลย คือลางานจนสุดท้ายเราต้องลาออก
อืม
และนี่คือจุด turning point ในชีวิตมากกว่า
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะพอเรากลับไปดูแลคุณแม่
เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ ห้าหก เดือนคุณแม่ก็เสียชีวิตลง
อื
เมื่อหลายปีที่แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจส่วนตัว
ม
เพราะว่าหนึ่งเลยก็ตอบโจทย์ในเรื่องเวลาอิสรภาพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสองคือรายได้ที่มันมากกว่าไม่ใช่งานประจำไม่ดีนะคะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ก็คือดีรายได้มั่นคง
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่เรามองแบบผู้ประกอบการ เราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเรามองในเรื่องของอิสรภาพ
ค่ะ แล้วเราไปเริ่มทำธุรกิจอะไร
ตอนแรกก็หุ้นกับเพื่อนทำร้านกาแฟก่อน
โอ้โห ร้านกาแฟนี่ยุคนั้นดังมากเลยสิคะ
ยุคนั้นดังมากเลยค่ะก็มีร้านเกม
ค่ะ
ร้านอินเทอร์เน็ตก็เคยเปิดมาแล้ว
ค่ะ โอ้โห
จนธุรกิจล่าสุดก็ธุรกิจสปา
ดังทั้งนั้นเลยตอนนั้น ค่ะ
ร้านสปาเล็กๆที่ภูเก็ตค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทั้งสามธุรกิจ ร้านเกม ร้านกาแฟ ร้านสปา ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดเลย
ก็มีอสังหาด้วย แต่ก็ต้องถามว่าธุรกิจสปาเนี่ยมันมันดีนะคะ
ค่ะ
แต่มันจะมีข้อจำกัดเวลาที่เราจะได้กำไรเพิ่ม เราต้องลงทุนเพิ่ม
อ๋อ
คู่แข่งด้วย และที่สำคัญสภาวะเศรษฐกิจเลยค่ะ
ค่ะ แล้วอิสรภาพที่เราคิดว่าผู้ประกอบการเป็นเจ้าของต้องมีอิสรภาพได้ตามนั้นเลยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยเหรอคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นที่ทำธุรกิจของตัวเอง
เราอยากขยายสาขาเพิ่มแต่มันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของลูกน้องอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
การที่เราจะถ่ายทอดลงไป
ค่ะ ก็
ให้ลูกน้องมีความรักในธุรกิจเหมือนเรา <laughs> ไม่ง่ายเลยค่ะ
ก็ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะคือต้องบอกว่าการเป็นเจ้าของเราก็ต้องดูแลคนอื่น
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องส่งต่อให้ความเป็นเจ้าของไป
ถูกต้องค่ะ
แต่
ใช่ค่ะ
มันยาก
มันยาก
มันยาก แล้วทำไงคะ ตอนนี้ธุรกิจทั้งสามอย่างยังอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ธุรกิจทั้งสามอย่างไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้ว แล้วจุดพลิกผันคืออะไรคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราเปิดร้านสปา
จริงๆพี่สาวก็เป็นหุ้นส่วนกันจนวันหนึ่งเขาก็มาแนะนำธุรกิจอีคอมเมิร์ซแต่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เราก็เลยปฏิเสธเข้าไป
ค่ะค่ะ
ก็ผ่านไปสิบเดือนเขาก็มีรายได้ต่อเดือนเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
สามแสน บาททำรายได้รวมมากกว่า สามล้านห้าแสน บาท เราเลยรู้สึกว่าการที่เราจะมีกำไรในธุรกิจสปา
อืม ค่ะ
ถึง สามแสน บาทนะคะ
ค่ะ
ขวัญต้องใช้เงินลงทุนประมาณ แปดถึงเก้า ล้านเลยทีเดียวแต่พอมาดูธุรกิจที่พี่สาวเราจับตรงนั้นเนี่ยเขาลงทุนเพียงแค่หลักแสนแล้วก็ครั้งเดียวด้วย
โอ้โฮค่ะ โอ้โฮ
แต่ในธุรกิจสปาของขวัญเองลงทุนประมาณ แปดถึงเก้า แสน
โอ้โฮ เราค้นพบแล้วว่าถ้าเราอยากจะสำเร็จแบบพี่สาว ต้องลงทุนมากกว่าพี่สาว แปด เท่าตัว เก้าเท่าตัวใช่ไหมคะแล้วเราทำไงต่อคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มเปิดใจที่จะเข้ามาศึกษาแล้วค่ะ
อ่ะเริ่มศึกษาแต่ยังไม่ทำค่ะ
คือจริงๆแล้วเราเคยศึกษาธุรกิจขายตรงเคยทำมาแล้วด้วยค่ะเคยได้เงินมาแล้วด้วยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่พี่สาวกำลังจะแนะนำเรามันจะเป็นเหมือนเดิมไหม
ค่ะ เคยทำ ค่ะ ค่ะ คราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่าขอจับผิดสักหน่อยสิ แล้วเป็นไงคะ หลังจากเราจับผิด
อย่างแรกเลยนะคะจับผิดเรื่องของ product เลยพี่สาวเขาเป็นคนที่แต่งงานแล้วท้องยากปรากฏว่าทาน product ไม่ถึงเดือนก็ท้อง
โอ้โห คือไปปรับสุขภาพให้ดีขึ้น
ตอนนั้นเราคิดว่าจังหวะเธอจะท้องหรือเปล่า
<laughs> ยังไม่เชื่ออีกนี่ขนาดพี่สาวนะ
ไม่เชื่อค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ชวนลูกค้าในร้านก็ดึงเข้าไปหลังร้านบอกอย่าชวนนะเดี๋ยวเสียลูกค้า
ค่ะ <laughs> ไม่ให้อีก
คือเราห่วงเรื่อง image ค่ะด้วยความที่เราเป็นคนเชื่อยากและเป็นคนขี้เกรงใจจนมาในเรื่องราวของโมเดลธุรกิจนะคะโมเดลธุรกิจ
ค่ะ คือตอนนั้นเรื่อง Product คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
ขนาดเดือนแรกเขามีรายได้แสนสี่นะคะคุณนุ๊ก
ค่ะรายได้เขาก็บอกแล้วว่าก็ฉันทำได้อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่จริงหรอก
ใช่ค่ะ ยังไม่จริงหรอกเดือนที่สองเขาก็ได้สองแสนค่ะแล้วก็สองแสนต่อเนื่องต่อเนื่องจนไปถึงเดือนที่สิบเขามีรายได้สามแสนพันถึงจะเปิดใจ
ค่ะ รอไปสิบเดือน แล้วตอนนั้นธุรกิจสปาเรารายได้เท่าไหร่คะ
ค่ะ คือเราเอารายได้หน้าหน้าไฮอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาจ่ายหน้าโล
มาเตรียมหน้าจ่ายหน้าโล ก็คือหารายได้เก็บไว้ก่อน พี่สาวก็ได้เงินเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้เงินเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ขวัญก็เลยเปิดใจจากผลลัพธ์เลย
แล้วตอนนั้นพอเราเริ่มเปิดใจเราทำอย่างไร
ก็เริ่มศึกษาข้อมูลก่อน
ค่ะ
ถ้าเราจะประสบความสำเร็จตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นคนลงมือทำมันให้สำเร็จขวัญจะไม่เอาความสำเร็จไปฝากไว้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งใจเลยก็คือเราจะต้องศึกษาตอบตัวเองให้ได้ทั้งหมดเลยเดือนแรกที่ตัดสินใจทำก็เป็นเดือนที่สิบเอ็ดของพี่สาวขวัญก็สามารถจับรายได้หลักแสนแล้วเดือนที่สองก็แสนสี่เดือนที่สามก็สองแสนเจ็ดขวัญเลยตัดสินใจปิดร้านเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ <laughs> เขาเรียกว่าไม่ต้องมานั่งอดทนกับอะไรละ
ถูกต้องค่ะ
เรามีรายได้เลย คราวนี้นุ้งถามนิดนึงว่าบริษัทนี้ที่พี่สาวมาเสนอคือที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ บริษัท แอมวิท ยูนิเทค ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องเป็น Amwich Unitech คะ
ด้วยความที่เราจบการตลาดนะคะแล้วเราก็เคยทำการตลาดไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เอ็ม แอล เอ็ม ยุคเก่าเป็นแม่ค้าออนไลน์เราก็เคยทำมาแล้ว
เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
เป็น dealer ด้วยค่ะ
โอ้โห
ลงทุนหลักแสนเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามองโมเดลของ แอมวิท คือการผสมผสานการตลาดที่ลงตัวปิดจุดอ่อนของการตลาดทุกรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์ที่จะต้องมีการสต็อก
ค่ะ
แพ็คส่ง
ค่ะ
การหนีกระแสสินค้าไปเรื่อยๆ
อ่าค่ะ
แล้วยังไม่พอคุณนุกในเรื่องราวของการที่ต้องหนี rate ที่นี่จะไม่เจอค่ะและอย่างที่สองคือโมเดลของ
อ่านี่ อืม
เอ็ม แอล เอ็ม ยุคเก่าๆที่จะต้องไปซื้อของ
ค่ะ
จ่ายของที่คลังที่ออฟฟิศแต่ที่นี่คือไม่ต้องค่ะมันมีระบบเหมือนเรารับตัวแทนได้อย่างไร้ขีดจำกัด
ใช่ เป็นคนจับผิดและเป็นคนที่ศึกษาข้อมูลแน่นมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าให้บอกข้อดีของสามข้อคืออะไรบ้าง
ขวัญมองว่าเป็นโมเดลที่เป็นการรวมเอาการตลาดแบบ เอส แอล เอ็ม แบบ เอ็ม แอล เอ็ม
ค่ะ
แล้วก็ e-commerce ค่ะ
คือรวมกันหมดเลย
รวมกันหมดเลย
ในความคิดเห็นคือการทำ e-commerce หรือว่าออนไลน์ในความคิดของคุณคืออะไร
e-commerce จริงๆ มันคือการเป็นเหมือนตัวกลางทางการค้า
ค่ะ
ในการที่จะแก้ปัญหา มันเปรียบเสมือน digital marketing ที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าค่ะ
ค่ะ
จริงๆ มันก็คือหลักการของการตลาดค่ะคุณนุกยิ่งเป็นยุคโซเชียลแบบนี้ค่ะขวัญมองว่า e-commerce ตอบโจทย์มากๆ
คือพูดจริงค่ะว่าการที่เราเป็นนักการตลาดเนี่ยแสดงว่าเรามองถึงอนาคตว่า Amway เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มั่นคงและพาเราไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะหลักๆขวัญเชื่อว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีรายได้ไม่มีขีดจำกัด
ค่ะ
แล้วการที่ธุรกิจนั้นจะขยายไปต่อมันจะต้องไม่เกิดทางตัน
ค่ะ
เรามองพฤติกรรมลูกค้าเป็นหลัก และสิ่งที่มันตอบโจทย์ก็คือภาระที่บริษัท แอมวิท ยูนิเทค แบกรับให้กับเรา
ฟังดูแล้วว่าเหมือนประสบความสำเร็จง่าย แล้วมีอุปสรรคหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะพี่สาวช่วยไงก็เลยประสบความสำเร็จเร็วจริงหรือเปล่าคะ
จริงๆจะบอกว่าการประสบความสำเร็จเราไม่สามารถส่งให้ใครประสบความสำเร็จได้ถ้าตัวเขาเองไม่อยากประสบความสำเร็จ มีการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลก็จะมีการปรึกษากับทีมโค้ชนะคะที่เขาประสบความสำเร็จก่อนหน้านั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญมองว่าหลักๆก็คือหนึ่งเลยตัวเราเป็นหลัก
ค่ะ
นะคะการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ลงมือทำค่ะ
คราวนี้ถามนิดนึงถึงระบบของ Amway เขาตอบโจทย์ใครบ้าง
ค่ะ จริงๆแล้วในส่วนของ แอมวิทใช่ไหมคะจะตอบโจทย์ให้กับคนที่อยากจะมีรายได้ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็นใครก็ได้เลยที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะโดยไม่กระทบกับงานหรือร้านหรือธุรกิจที่เขาทำอยู่ใช่ค่ะ
ค่ะ อ้าวคุณขวัญแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเราอ่ะก็ไม่กล้าเนาะก็เรามีงานประจำเรามีธุรกิจเราก็ไม่กล้าออกมานะคุณขวัญจะให้ข้อคิดอย่างไรหรือว่าให้มุมมองอย่างไรกับเรื่องนี้ดี
ค่ะ ใช่ ข้อนี้เข้าใจเลยคุณนุ๊กเพราะขวัญก็เคยไม่กล้ามาก่อน
ค่ะ
ขวัญก็กลัวเพราะว่าจริงๆเราเรารักร้านเรามาก
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าจะเป็นธุรกิจสุดท้ายที่เราจะตั้งใจทำเลยแต่จนวันนี้ที่เราปิดร้านมาเราเข้าใจโมเมนต์ของคนที่กลัวค่ะการที่เราจะออกจากความกลัวได้คือเราจะต้องเปิดใจก่อนหนึ่งเลยเราเปิดใจ
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
และเราต้องรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยค่ะมันตอบโจทย์ไหม
ค่ะ
เพราะถ้าขวัญไม่หลอกตัวเองคือสามปีที่เราทำร้านมามันไม่ตอบโจทย์
มันไม่ตอบโจทย์
ใช่ค่ะมันไม่ตอบโจทย์
แต่เราคิดว่าใช่ใช่ไหมคะคือตอนนั้นเราไม่เรายังไม่มีโอกาสอื่นแต่เมื่อเราเจอสิ่งที่ไม่แน่ใจเราก็ลองศึกษาดูกลับกลายเป็นสิ่งที่ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ที่ใช่กว่า
ที่ใช่กว่าใช่จริงๆค่ะ
จนวันนั้นเรามีทางเลือก ซึ่งขวัญบอกเลยว่าพอเรามาทำแอมวิทได้เพียงไม่ถึงปีก็เจอสภาวะโควิดซึ่งถ้าขวัญยังเปิดร้านอยู่แล้วอยู่ในภูเก็ตคุณนุกคิดดูว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ โอ้โห วันนี้ก็คงได้ปิดโดย <laughs> ตัวเองเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคราวนี้ถามถึงเคล็ดลับความสำเร็จกันนิดนึงว่าทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยและก็ต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นค่ะ
ค่ะ การประสบความสำเร็จสำหรับขวัญคืออย่างแรกเลยเราจะต้องเลือกเครื่องมือที่ใช่ก่อน
ค่ะเลือกเครื่องมือที่ใช่
เลือกเครื่องมือที่ใช่
ค่ะ
สองคือเป้าหมายเราต้องชัด
เป้าหมายต้องชัด
แล้วสามคือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ค่ะ
ค่ะ เราต้องจินตนาการอันนี้คือนักการตลาดล้วนๆใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่คำพูดของขวัญเลยแต่เป็นคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เลยค่ะคือขวัญมองว่าวันหนึ่งที่เราเข้ามาทำแล้วเนี่ยเราอยากประสบความสำเร็จเราเลยมองหาไอดอลหรือมองหาต้นแบบ
ค่ะ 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 คือเราต้องดูว่าคนนั้นสำเร็จอย่างไรและก็เอาตัวไปคุยกับเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมองคนที่ทำมาก่อน
ค่ะ
เพราะขวัญรู้ว่าขวัญไม่ได้เป็นคนเก่งแต่ขวัญจะเป็นคนฉลาดที่เรียนรู้จากประสบการณ์การผิดพลาดของคนอื่น
ค่ะ อืมคราวนี้อยากให้คุณขวัญพูดถึงถ้าเข้ามาแล้วคุณจะต้องพบแน่ๆและเป็นอุปสรรคเพื่อให้เขาเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนั่นคืออะไร
ในการทำธุรกิจนี้ใช่ไหมคะขวัญมองว่าอย่างแรกเลยเจอธรรมชาติธุรกิจแน่นอนอาจจะเจอคนที่เขาไม่เข้าใจลังเลสงสัยเหมือนขวัญเนี่ยแหละขวัญไม่ได้เรียกว่าคำปฏิเสธแต่ว่ามันอาจจะเป็นคำถาม
ใช่ คำถามเนาะค่ะ
ใช่ค่ะเจอคำถามแล้วตอบให้ได้ แค่นั้นเองค่ะกับอย่างที่สองก็คือความหลากหลาย
อ่า ค่ะ
ของคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจเพราะธุรกิจนี้มันคือการส่งต่อ
ค่ะ อ้าวแล้วถ้าเกิดเราเจอคนที่มุมมองไม่ดีล่ะเราควรคิดอย่างไรเพื่อที่จะต่อสู้ต่อไป
ค่ะ มันมันเป็นจุดวัดใจค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือวัดใจตัวเราเอง
ค่ะค่ะ
ว่าสิ่งที่เราถืออยู่เนี่ยมันใช่หรือเปล่าในเวลาที่คนอื่นปฏิเสธ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขวัญมองว่าคนที่ทำธุรกิจอะค่ะเขาจะไม่รอให้ใครมาบอกว่าสิ่งที่เราทำใช่แต่ตัวเขาจะต้องตอบตัวเองได้ก่อนขวัญมองว่า
ค่ะ อืม
mindset สำคัญมากและสิ่งหนึ่งคือเราต้องเข้าใจว่ามะม่วงหนึ่งต้นสุกไม่พร้อมกันค่ะ
ค่ะ
มันเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองให้คนปฏิเสธบ้างเราจะได้รู้นะคะว่าคนที่ต้องการจริงๆยังมีอยู่
อ๋อก็คือให้เราดูเลยคนสำเร็จอันนั้นยังดิบอยู่ยังกินไม่ได้อะไรอย่างนั้นให้เราคัด
ใช่ค่ะเหมือนขวัญไงคะสุดท้ายพอเมียได้ขวัญก็ตามมาเอง
โอ้อันนี้ก็คือแบบว่าต้นอร่อยเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณขวัญนะคะฝาก เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆเหมือนอย่างคุณขวัญสักนิดนึงค่ะ
สำหรับใครที่เป็นคนที่เชื่อยากแบบขวัญนะคะต้องบอกเลยว่าเราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาข้อมูลให้มากพอค่ะเพราะการที่เราได้รับข้อมูลจริงๆจะทำให้เราเกิดการตัดสินใจได้แล้วขวัญเองนะคะจากการที่เรามีระดับการตัดสินใจในวันนั้นเมื่อเวลาที่เราเจออุปสรรคหรือปัญหาต่างๆมันทำให้ขวัญเนี่ยตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนแล้วขวัญเชื่อว่าการประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ใครค่ะแต่มันคือเกิดจากตัวเราและเกิดจากการที่ลงมือทำค่ะ คนชนะไม่เคยล้มเลิกคนล้มเลิกไม่เคยชนะ
นุกต้องบอกว่า แอมวิช เนี่ยสุดยอดที่สามารถทำให้คนที่ไม่เชื่อกลายเป็นคนสำเร็จได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณขวัญมากเลยที่สละเวลานะคะมาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะค่ะและเวลานะคะก็หมดลงแล้วค่ะพบกับดิฉันได้ใหม่ในเทปหน้านะคะสำหรับเทปนี้นะคะเราสองคนขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ